วอนลมฝากรักแต่งแบบด้นๆไม่มีพล็อตแต่ดังอมตะจนถึงวันนี้ ก่อนเข้าเรื่องขอแจ้งข่าวสารครูสุรินทร์ ภาคศิริครูเพลงมากฝีมือและผลงานอันทรงคุณค่าที่เพิ่งล่วงลับไปเมื่อไม่กี่วันก่อนคือวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษในวันเสาร์ที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ เมรุสองของฌาปนสถานกองทัพอากาศในระหว่างนี้มีสวดอภิธรรมที่ศาลา สิบสาม วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนกรุงเทพขอแจ้งไว้เพื่อญาติเพลงแฟนเพลงที่สะดวกสนใจไปร่วมทำบุญหรือร่วมส่งครูสุรินทร์จะได้ทราบข้อมูลนะครับวันนี้จะขอยกเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับผลงานของครูสุรินทร์ ภาคศิริมาเล่าอีกตอนหนึ่งนะครับเป็นเพลงฮิตเพลงดังที่ท่านเคยเล่าไว้ว่า ถูกนำมาบันทึกเสียงใหม่บ่อยที่สุดเป็นอันดับสามรองจากเพลงหนาวลมที่เรณูที่ครองแชมป์การนำมาบันทึกเสียงใหม่นับถึงปัจจุบันคือ หกสิบ ครั้งอันดับสองคือเพลงทหารเกณฑ์ผลัดสองส่วนอันดับสามคือเพลงที่เราจะเล่าที่มาที่ไปในวันนี้ก็คือเพลงที่มีชื่อว่า วอนลมฝากรักหรือที่บางคนเรียกง่ายๆตามคำขึ้นต้นว่าเพลงยามลมโชยมานั่นเองคนชอบฟังเพลงไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหนย่อมต้องเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างกับเพลงนี้โดยเฉพาะท่อนเพลงที่ร้องว่ายามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน ก่อนเราอยู่เคียงกันเราสุขใจฝันชิดเชยชวน ห่างไกลสุดคร่ำครวญหนาวลมกลับหวนรักไกลกันหรือท่อนที่ว่า ลมยังครางครวญพาใจป่วนปั่น หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอนอกที่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจรอนรอนนอนกอดหมอนเพียงเดียวดายจงเอ็นดูใจ ใครเฝ้า ลงคอยถือเป็นเพลงเพราะและอมตะอีกเพลงหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแต่หลายคนอาจยังไม่เคยทราบว่าเพลงนี้ครูสุรินทร์ ภาคศิริท่านไม่ได้แต่งโดยมีพล็อตล่วงหน้าเหมือนเพลงอื่นๆขออธิบายเสริมเผื่อมีคนไม่เข้าใจเรื่องนี้นะครับจะได้ฟังแบบกระจ่างไปด้วยกันการแต่งเพลงแบบมีพล็อตคือมีโครงเรื่องในใจแล้วว่าเพลงที่กำลังจะแต่งจากหน้ากระดาษที่ว่างเปล่านี้นางเอกหรือพระเอกเป็นใครกำลังมีชะตากรรมหรือกำลังประสบพบเจอเรื่องราวอันใด พูดง่ายๆก็คือคล้ายหนังหรือละครที่ผู้แต่งรู้ล่วงหน้าแล้วว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรและเพื่ออะไรแล้วก็พยายามแต่งเนื้อหาให้เป็นไปตามพล็อตตามหมุดหมายที่กำหนดตามบทนั้นๆแต่สำหรับเพลงวอนลมฝากรักนี้หากเราฟังจบก็จะเหมือนเพลงอื่นๆที่มีพล็อตคือมีนางเอกมีเรื่องราวนี่เป็นเพราะว่าเราฟังถึงตอนจบแล้วแต่สำหรับในมุมของผู้แต่งนะครับครูสุรินทร์ตอนที่เริ่มต้นท่านเผยว่าไม่ได้รู้เรื่องราวล่วงหน้าที่มีอยู่ในมือตอนนั้นคือทำนองเพลงเปล่าๆจากนั้นก็ให้อารมณ์เพลงพาไปไม่ต่างจากคนเล่านิทานที่ด้นสดขึ้นมาว่ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีหญิงสาวคนหนึ่งที่เหลือก็คือด้นแต่งไปสดๆแต่พอแต่งไปเรื่อยๆนะครับคนที่แต่งเพลงเป็นย่อมจะด้นไปให้เป็นเรื่องเป็นราวให้เป็นเนื้อหาเดียวกันสอดรับไปด้วยกันถึงตอนท้ายจึงกลายเป็นเรื่องที่มีพล็อตทั้งที่ตอนเริ่มต้นไม่มีพล็อตสำหรับเพลงวอนลมฝากรักนี้ฟังเผินๆก็เหมือนทำนองเพลงไทยทั่วไปแต่ที่จริงแล้วนะครับเพลงนี้นำทำนองมาจากเพลงอินเดียครูสุรินทร์ ภาคศิริผู้เขียนเพลงนี้เขียนเล่าไว้ในหนังสือเบื้องหลังเพลงดังของท่านว่าในตอนนั้นศรีไพรใจพระหัวหน้าวงดนตรีบุปผาสายชลได้ออเดอร์เพลงจากครูสุรินทร์ให้แต่งเพลงทำนองต่างชาติให้บุปผาสายชลมาร้องบ้างหลังจากที่ครูสุรินทร์ได้โชว์ฝีมือโชว์ลวดลายการแต่งเพลง ในเพลงอย่าเดินโชว์ซึ่งเป็นทำนองญี่ปุ่นให้บรรจบเจริญพรซึ่งเป็นนักร้องลูกวงของบุปผาสายชลโด่งดังอย่างรวดเร็วในแบบข้ามคืนขณะเดียวกันก็เป็นเพลงที่สร้างชื่อเป็นเพลงดังเพลงแรกของครูสุรินทร์ด้วยในยุคนั้นหนังอินเดียกำลังเป็นที่นิยมมีเพลงในภาพยนตร์เรื่องหนึ่งชื่อเพลงว่าไซโยนาระดังมากทั่วเอเชียแม้แต่หนังจีนก็ยังเอาทำนองเพลงนี้ไปแต่งเป็นเพลงจีนครูสุรินทร์เมื่อได้รับโจทย์ให้แต่งเพลงทำนองต่างชาติก็ไปซื้อแผ่นเสียงมาฟังเลยหยิบทำนองเพลงนี้มาเป็นสารตั้งต้นจากเพลงที่ได้ยินนี้ฟังทำนองจังหวะสนุกแต่ว่าโทนอารมณ์ฟังเศร้าๆครูสุรินทร์ก็เลยใส่เนื้อหาเพลงเป็นบรรยากาศที่หญิงสาวนางหนึ่งอยู่ห่างจากคนรักจึงฝากเสียงไปกับลมให้รู้ว่าตนยังรอคอยเรื่องที่น่าทึ่งอย่างหนึ่งก็คือครูสุรินทร์เขียนเพลงนี้โดยไม่ได้คิดพล็อตเรื่องไว้ก่อนคือพอฟังทำนองแล้วก็ใส่เนื้อร้องไปตาม feel ไม่ได้วางแผนล่วงหน้าว่าจะให้เรื่องเป็นแบบไหนด้นสดไปตามอารมณ์เพลงเลยพอแต่งจบท่านก็ตั้งชื่อเพลงว่าวอนลมฝากรัก ปรากฏว่าบุปผาสายชลเมื่อได้ฟังเพลงนี้ชอบมากแค่ซักซ้อมกัน สองสาม เที่ยวก็ร้องได้เลยพอเพลงนี้ออกวางจำหน่ายก็กลายเป็นเพลงดังเปรี้ยงทันทีและความไพเราะของเพลงนี้ก็ยังไปเข้าหูผู้กำกับภาพยนตร์คนดังในยุคนั้นผู้มีฉายาว่าเสือปืนไวคือครูรังสี ทัศนพยัคฆ์ผู้สร้างและผู้กำกับการแสดงภาพยนตร์อมตะเรื่องมนต์รักลูกทุ่งที่ทำรายได้ประมาณหกล้านกว่าบาทเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ตอนนั้นครูรังสีกำลังสร้างภาพยนตร์เรื่องชาติลำชีอยู่พอดี จึงได้ขอซื้อเพลงวอนลมฝากรักไปเป็นเพลงประกอบหนัง และให้บุปผา สายชลร่วมแสดงด้วย จึงกลายเป็นการแพร่กระจายความดังของเพลงนี้ให้สูงขึ้นไปอีก ครูสุรินทร์เล่าไว้ว่า ไม่ได้คิดว่าเพลงนี้จะดัง แต่ว่ากลับถูกหูคนฟังจนดังระเบิด เรื่องที่น่าทึ่งอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเพลงวอนลมฝากรักก็คือ เมื่อเร็วๆนี้คือปีที่ผ่านมาเพลงวอนลมฝากรักก็กลับมาดังแบบพลิกความคาดหมายอีกครั้ง เมื่อหนุ่มอานัสซึ่งมีชื่อจริงว่าณัฐพงษ์ หยังหลังได้นำเพลงวอนลมฝากรักมาขับร้องใหม่ ก็กลายเป็นเพลงที่พลิกชีวิตเขาจากนักร้องธรรมดาคนหนึ่ง กลายเป็นดาวเด่นใน ติ๊กต็อก และเป็นคนดังที่หลายคนจดจำน้ำเสียง เอกลักษณ์ลีลาการร้องและหน้าตาของเขาได้ หนุ่มอานัสเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขางงเหมือนกันที่ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามเหนือความคาดฝัน เดิมทีเขาเป็นนักร้องอยู่แล้วทำซิงเกิลของตัวเองมาเรื่อยๆ เป็นที่รู้จักพอสมควรทางภาคใต้ แต่ภาคอื่นๆยังไม่รู้จักนัก แต่มาดังและโดดเด่นเป็นกระแส ทำเอาสาวๆกรี๊ดกราดและชาวโซเชียลตอบรับการร้องเพลงของเขาก็จากการที่หยิบเอาเพลงวอนลมฝากรักมาร้องใหม่ จะเห็นได้ว่าจากเพลงที่แต่งแบบด้นสดๆไปตามอารมณ์เพลง และไม่คิดว่าเพลงจะดัง แต่ก็ดังมากทั้งตอนแรกที่ปล่อยเพลงนี้ออกมาเมื่อหลายสิบปีก่อน และ หลายสิบปีให้หลังเพลงวอนลมฝากรักก็ยังแสดงอิทธิฤทธิ์สร้างชื่อให้นักร้องรุ่นใหม่แบบเหนือความคาดหมายอีกครั้ง นับว่าเป็นหนึ่งเพลงเอกเพลงเด็ดจากฝีมือของครูสุรินทร์ ภาคศิริ ซึ่งแฟนเพลงลูกศิษย์ลูกหาและคนในวงการเคารพรักและอาลัยยิ่ง และต่างก็คาใจว่าเหตุใดท่านถึงไม่ได้รับการยกย่องเชิดชูเป็นศิลปินแห่งชาติ ทั้งที่คุณสมบัติของท่านน่าจะเกินกว่าที่กำหนดไว้ด้วยซ้ำ